สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกระชายให้มากขึ้นนะคะ มาพบกันอีกแล้ว แล้วก็มาแชร์เรื่องราวดีๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงประโยชน์ของกระชายขาวที่พบเห็นได้ทั่วไปนะคะ กระชายเนี่ยเป็นวัตถุดิบประกอบอาหารนะคะ อยู่ในครัวเป็นสมุนไพรมาเนิ่นนานมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระชายดำกระชายขาวนะคะ มีประโยชน์ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ กระชายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะ ที่สามารถที่จะเรียกว่าช่วยบำรุงช่วย หลายคนนะคะ เชื่อว่ากระชายสามารถที่จะต้านโควิดได้นะคะ แต่ว่า จากการสำรวจแล้วก็ผลทดลองนะคะ มีสารสกัด หก ชนิดนะคะ ที่มีฤทธิ์แล้วก็ยับยั้งนะคะ เป็น สารอย่างหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีพิษต่อเซลล์ของ ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอหรือยังไงนะคะ แต่ว่ากระชายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ประโยชน์อื่นๆนะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือช่วยให้ลดวิธีนะคะ ในการท้องร่วงท้องอืดนะคะ มีอาการมวนท้องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่เอาไปต้มแล้วก็เอาน้ำนะคะ มาใช้ปรุงอาหารหรือว่าดื่มได้นะคะ ดื่มคล้ายๆกับน้ำขิงแบบนี้นะคะ แล้วก็แก้ริดสีดวงได้ด้วยนะคะ ก็ใช้ผสมในแกง ผสมใน พวกสลัดหรือว่ายำต่างๆแบบนี้ก็ได้นะคะ กระชายเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ยังช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะคะ บดเอาเขามาบดนะคะ ตากให้แห้งก่อนแล้วก็เอามาบดนำมาชงนะคะ เป็นชาดื่มแบบร้อนๆนะคะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ บางคนนะคะ บอกว่า ยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ กระชายเนี่ยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ลองต้องลองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า เออ รู้สึกมันแบบ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะทำงานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ กระชายขาวนะคะ เป็นสมุนไพรที่ใช้งานใช้การได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ถ้าในผู้หญิงก็ช่วยแก้อาการตกขาวของผู้หญิงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยได้หลายอย่างมากในการที่เราจะดื่มน้ำกระชายหรือว่าเอามาผสมเป็นส่วนประกอบนะคะ ในการทำอาหารของเราก็จะ ได้ประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นี่คือเรื่องราวและประโยชน์ของยาสมุนไพรที่ชื่อว่ากระชายขาวนะคะ